เราเริ่มเห็นจางเจียเจี้ยลูกที่หนึ่งแล้ว ออกมาเป็นลูกอะไรลูกตะลุมพุกเลย ซ้ายมือเห็นไหมมันจะออกมาเป็นลูกๆแสดงว่าพวกนี้สมัยก่อนมันอยู่ข้างล่างแล้วโดนน้ำกัดเซาะนะ
ไหน
เนี่ยดูเห็นไหม
เขาสกัด นี่ไงหินยังร่วงมาเต็มเลยเนี่ยเขาสกัดเนี่ยท่าน
ใคร เรา
บอกเลยนะ
ตอนนี้เราปรับ
นี่ไง
99โค้ง
รถสวยไหมเอารถสวยไหม แต่หนังสือสวยกว่านะ
นี่ที่ลงมาจากข้างบนนั่นเหรอ
นี่ไง โอ้ย
ของมองขึ้นข้างบนอย่างเดียว
เป็นไงข้างล่างสวยไหม
99โค้งค่ะ
เห็นประตูสวรรค์หรือยังนั่นไง
ไหนครับ
นี่คือ
ช่องนั้นน่ะช่องนั้นน่ะ
ถนน 99 โค้งซึ่งตอนนี้ เขาปิด
ไม่เห็นรูปเลย
ไม่ให้คนขับรถขึ้นเพราะว่าลื่น ทัศนวิสัยไม่ดี
โอ้ย
เนี่ยทางค่ะเล็กมาก
โอ้โหนี่คืออะไรไหมเอามือออกไปข้างนอกสิ
เอ้าเอามือออกได้ด้วยเหรอครับ
นี่ไง นี่ไง
เย็นนะคะ
มาก
เดี๋ยวข้างบนเราขึ้นกระเช้าที่ไม่มีกระจกอะค่ะรู้เรื่องค่ะ
ใช่เลย
แข็ง
ใช่เลย
นี่ถือว่าเลยครึ่งทางแล้วใช่ไหม
แล้วก็มี อะไรกั้น
การมีการนะคะ
รอบเลยใช่ไหม
แต่ว่าไม่มีกระจก
มีเบล
นั่นแหละเหมือน
ถ่ายยาก
สวย
เดี๋ยวซื้อเอาเดี๋ยว
เนี่ยผมถึงตัดสินใจซื้อ
เดี๋ยวถ่ายรูปคนแล้วเนี่ยเราจะซื้อ
DVD
DVD เอาแล้วนะ
ใช่
ถ่ายเองก็ไม่สวย
เดี๋ยวเสียเงินแน่นอนโอ้โหนี่เขาปีนเขาได้เลยสบายเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
นี่เป็น ถนน 99 โค้ง
ฝรั่งเนาะ บ๊ายบาย
แล้วก็ยอดเขาซึ่ง
ดูล่างสิ
ดูเอาเลย
ต้องใช้เงินลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้าน
โอ้นี่เสียเงินเป็นหมื่นนะเนี่ยเพื่อต้องข้ามนี้นะ
ดูแล้ว
แวบ
แวบ
ตรงไหนที่เป็นอวตารคือพรุ่งนี้ใช่ไหมแม่วันนี้
ดูที่สูงดีกว่า
พรุ่งนี้
โอ้นี่สามเสาเลย
เดี๋ยวเราลงทางนี้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
อ๋อจะได้ถ่ายตอนลงอีกทีเนาะ
ไม่ระเบิดป่ะเป็นของมันเอง
อันนี้คงไม่ระเบิดแล้วครับ
ระเบิดครับแย่พอดีแม่ระเบิดต้องระเบิดที่ลูก
แต่ด้านเนี่ยจะระเบิด
นี่ดูถึงก็มาตั้งเสาอยู่บนยอดเสายอดภูเขาอีกที
ระเบิดบางส่วน ระเบิดเอาไว้ทำไอ้นี่มั้งครับ
เห็นไหมคะ 19โค้ง
เห็น
ป้าดูดิป้าดูดูดูนู่นนู่น
นี่คือ99โค้ง โอ้มีคนขับรถขึ้นมาด้วย
ไปไม่ไหว ตรงนี้สวยสุดเลยเนี่ยที่ตรงหนังสืออ่ะ
ตอนนี้มือถ่ายให้ดูมือว่ามือชาละ
มองไปข้างล่างก็หวาดเสียว
โอ้ยเย็นมากเย็นมาก มีบันไดทางขึ้นด้วยนะครับคุณวาง
ค่ะ
มีบันไดทางขึ้น
ก็สำหรับคนเดินนะคะ
เนาะ โอ้
ท้าทาย
โอ้เนี่ยตรงนี้ลึกมากเลยเนี่ย
ถ้าตอนนี้ฝรั่งถ้าเป็นฝรั่งมันขึ้น
ลึกมากเลย
ลองกาว
อืม
ข้างล่างเสาต้นเดียวนี่เสาสามต้นเลยเนี่ย
ไอ้นี่ที่นั่นเนี่ยเอามา
ยัง โอ้ตรงนี้เนี่ย
แม่คือน้ำลายมัน
คือ
มันคือ
คุณฟางเดี๋ยวเรากลับที่เดิมหรือว่าวน
ใช่ค่ะ
กลับที่เดิม
ไปกลับทางเดิมค่ะ
ฝนไม่ค่อยหนักใช่ไหม
ค่ะ ที่นี่ฝนตกไม่ค่อยหนักค่ะก็ตกแต่หนาวอะถ้าตกแล้วก็หนาวตกน้อยๆอะ
เนี่ยเกาะกลางถนนน่ะเราใช้ปูนยังไม่ได้ใช้หินมาวางหินมันเยอะเกิน เอาเลยไม่คุย ไม่คุย
เชิดหน้าอย่างเดียว
ตอนนี้เราถ่ายใบหน้าของผู้ที่ร่วมขึ้นมาหน้าตาเป็นไงบ้าง
สบายดีอยู่ครับ
สบายดีอยู่นะ
สบายดีครับ
สบายดีอยู่นะ
ยังใจสู้อยู่ค่ะ
ใจสู้นะ
ค่ะ
ดีครับที่เอาวิดีโอมา อย่างนี้หาซื้อไม่ได้เลย
ลง YouTube นะ
ครับ
เดี๋ยวจะโหลดเข้า YouTube ไปดูเอานะ ให้คนอื่นก็เห็น
เดี๋ยวเราไปโชว์ลูก
คลิกเข้าไป
พยันทยอยมาดีนะ
ขยันขยอเลย
บอกว่าไม่มาไม่มา
เอาแต่สวยดี ขยันขยอเลย มีขยันขยอมาทางนี้ก็ไม่
เขาไม่ค่อยชอบเที่ยว
นี่ประมาณกิโลครึ่งแล้วที่สูงขึ้นมาเลยนะ
ขอไม่ขยันขยอแต่ขอสปอนเซอร์
ใกล้ถึงแล้วจะถึงแล้วค่ะถึงบนสุดแล้ว
ไหมประมาณกิโลครึ่งโอ้โหนี่ถูกเขาทำสะพานทำอะไรขึ้นมา
เตรียมตัวลงนะคะ
เตรียมตัวลง
กำลังเพลินเลย
เราถึงบนยอดสุดของจางเจียเจี้ยสูง 1.7 กิโลเมตรก็เกือบ 2 กิโลเมตรแล้ว ทุกคนถึงโดยสวัสดิภาพ